อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาภารแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาแกงไก่ใส่วุ้นเส้นสู่พี่สู่น้องกินนะครับ ผักก็สิมีผักชีลาว ต้นหอม หอมแดง พริก ตะไคร้ ผักอีตู่นะครับ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่นะครับ เมนูง่ายๆครับ พี่น้อง ก็สิมีไก่พันธุ์ครับซื้อมาจากตลาด มีห้วยไข่นำ แล้วก็มีวุ้นเส้น วุ้นเส้นนี่ผมสิบ่แช่น้ำเลยครับ ผมสิเอาวุ้นเส้นแห้งเลย เอาแห้งๆนี่ครับ ลงไปแกงเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยกันเลยครับ หลังจากนั้นครับ กระทะค้างไฟเลยครับ เอาเครื่องที่เราโขลกไว้ครับ เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ลงไปผัดซะก่อน ลงไปคั่วครับ บ่ต้องใส่น้ำมันนะพี่น้อง คั่วจนมันหอมหั้นล่ะ ใช้ไฟอ่อนอ่อนให้มันหอม อย่าให้มันไหม้เด้อพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆจนหอมนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับพี่น้อง ลืมเอาหัวไข่ออก เอาออกซะก่อนครับ เดี๋ยวคันเวลาคั่วมันสิแตก ก็คั่วจนไก่สุกดีพู้นล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ คั่วให้มันสุกเลยครับ เติมน้ำปลาก่อน บ่ได้ใส่น้ำ แต่ว่าน้ำไก่มันออกอยู่พี่น้อง เอาเครื่องปรุงก็ใส่น้ำปลา ชูรส แล้วก็รสดีครับ ใส่ลงไปคั่วให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าขวดครับ ใส่ลงไปจักทัพพีหนึ่งก่อน คั่วให้หอมเลยพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปมันจั่งสิบ่แตกครับหม้อกระทะ แล้วก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยพอประมาณนะครับ เพราะว่าใส่เส้นมันยังบ่อืด ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวรอเดือดจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เดือดได้ที่แล้วก็ เส้นแห้งที่เราเตรียมไว้ก็ใส่ลงไปเลยครับ แกงแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจนจบเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจตาภารในเด้อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ